เปิดอาชีพที่หลายคนไม่รู้เมย์ พิชญ์นาฏเคยทำอาชีพนี้มาก่อนบอกเลยไม่เก่งจริงทำไม่ได้นะ นักแสดงสาวนางร้ายเมย์ พิชญ์นาฏสาขากรที่ปัจจุบันผันตัวมีอาชีพเสริมเป็นเจ้าของร้านชานมนะครับเรียกได้ว่าทั้งสวยและเก่งและขยันแบบนี้ เป็นไอดอลของใครหลาย ๆ คนเลยก็ว่าได้นะครับ แถมช่วงนี้นะครับยังดูเด็กลงนะตั้งแต่มีหวานใจไม่ว่าจะไปไหนมาไหนก็มีโมเมนต์สวีทออกมาให้ได้รับชมเรื่อยๆ แต่มีอีกหนึ่งเรื่องนะครับที่หลายคนไม่เคยรู้มาก่อนเกี่ยวกับอาชีพของเมย์ พิชญ์นาฏที่เคยเป็นคอลัมนิสต์บอลโดยเจ้าตัวนะ เปิดภาพหนังสือพิมพ์ฉบับหนึ่งพร้อมบอกว่าระหว่างดูฟุตบอลก็ไปค้นเจอผลงานเก่าๆเมื่อ เก้า ปีที่แล้ว ที่เราเคยเขียนคอลัมน์ฟุตบอลด้วยนะ เขียนอยู่หลายเล่มเลยล่ะ มีใครเคยอ่านบ้างไหมในนามปากกาที่ชื่อว่าเมซี่หรือพิชชี่เอง และพร้อมกับติดแฮชแท็กนะ Star Soccer งานนี้เจชนาธิปน่าจะรู้ดีที่สุดเพราะเคยเป็นแฟนกับเมย์ พิชญ์นาฏมาก่อนสำหรับอาชีพที่เกี่ยวกับแวดวงฟุตบอลแบบนี้ แถมยังเป็นกูรูคอลัมนิสต์ Star Soccer อีกด้วยนะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรอย่าลืมมาคอมเมนต์ที่ใต้คลิปก่อนจบคลิปอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง